เข้ามาเบิ่งเนาะ อ่าถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเห็นสดๆกันเลยพ่อพี่น้องเอ้ย เนาะ อ่าเรือนของน้องหลาน้อยเพิ่นนี่เนาะนี่เอากระซ้ำมาตู้เอาจังซี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ย ว้าเนาะ <laughs> ฝนหัวนี่ ย่อยลงมาปอกๆพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ หนึ่งกระซ้ำสองกระซ้ำเนาะ อันนี้ทางเข้ามาแค่นี้ก็เปียก กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสุคนกายินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ซ่องบ่าวแสนบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องกามื้อนี้เนาะบ่าวแสนก็เดินทางมาที่บ้านดงนาคามอีกเนาะเมืองอาจสะพังทองแขวงสะหวันนะเขตพ่อพี่น้องเอ้ยกาเดินทางมาหาน้องหลาน้อยคือเก่ามื้อนี้พ่อพี่น้องเนาะกาคือตอนนี้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าเนาะ อ่าฟ้าฝนนี่พ่อพี่น้องเอ้ย มืดฟ้ามืดฝนล้ำแหล่มาแล้วเนาะป้า พ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือสิตกหนักกี่หลอกเนาะมื้อนี้ก็ได้ นี่พ่อแม่พี่น้อง เอ่อเข้ามา <laughs> มื้อนั้นกับฝนตกห่ำบ่แซนพ่อพี่น้องเอ้ยเข้ามามื้อนี้กับฝนก็สิตกอีกเนาะแต่ยังดีแต่ว่าอ่า ได้พบเนาะอ่าทางแม่เพิ่นก็อยู่เฮือนพอดีพ่อพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิขึ้นไปหาเพิ่นก่อนเนาะ แต่มีทางเงิน อ่ายาครูอะไรเนาะเพิ่นได้ อ่าฝากเงินมาเนาะให้บ่แซนซื้อข้าวมาให้กับทางเงินอ่าน้องหลานน้อยเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยแต่ก็สิเข้ามาเบิ่งห้องน้ำพร้อมเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดไปห้องใส่แล้วพ่อแม่พี่น้อง อ่าเดี๋ยวบ่แซนสิย่อเข้าขึ้นไปเมียนให้เพิ่นก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย มาจิกมาต้าว่าน้ำเนาะ เอ๊ะสบายดี ลมมาแล้วพ่อแม่พี่น้อง ดูเนาะของน้ำเพิ่นก็คือสิเฮ็ดแล้วแหละเนาะ อ๋อโดย อ่าสบายดี
ไปดี
โดย <laughs> เป็นจังไดเนาะมื้อนี้เนาะ ฮะแข็งแรงขึ้นแล้วบ่
แห้งๆแล้วอันนี้
<laughs> แข็งแรงแหละ เมื่อยอยู่บ่ยังเมื่อยอยู่บ่
อืม
ฮะ
บ่
บ่ได้เมื่อยแล้วไปใช้มื้อนี้
ไปใช่
อยู่เฮือนบ่
เป็นอยู่เฮิรน
เอออยู่เฮือนเนาะ บ่ได้ไปทางใดเพิ่นก็เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อย่าได้กินข้าวกินน้ำนะบ่
ยัง
ยังเฮ็ดกินหยังกันน่ะ
หมอต้มผักยา
ต้มผักยา
เพิ่นน่ะบ่ทันกิน
<laughs> อ๋อต้มผักยา
แม่น่ะกิน กินมาแล้ว
อ๋อเดี๋ยวไม่เป็นจะได้นะไหม <laughs> ยันไปเฟิร์อ่าปิดน่ะนะ <laughs> เออ โอ้ย แค่นี้แหละเนาะ <laughs>
ดีขึ้นแล้ว
เป็นจังได๋กำลังยังตื่นนอนบ่หรือว่าจั่งใดเนาะคือยังบ่ชื่นบ่หวานแท้
ตื่นนอน
นอนจนเพิ่งตื่น
นอน
<laughs> โอ้บ่ได้ไปหาอยู่หากินหยังติ <laughs>
ไม่ไปมือ
บ่ได้ไปบ่
ให้เพิ่นไปอันนั้นไปซื้อน้ำมันให้ให้เขาไถหน้า
เอ้าสิไถนาแล้วบ่
ว่าผู้อื่นสิไถว่าน
โอ้คือเฮ็ดไวแท้เนาะทางนี้เนาะ
เอาเฮ็ดนาว่านก็ต้องว่านแต่หกปี
โอ้ แม่นอยู่เนาะตามที่อันลูกอันกายมาแถวทางอะเนาะเพิ่นพากันเฮ็ดเบิดแหละ
โอ้ย
อ่าตัวคือเฮ็ดไวแต่เนาะอันนี้ว่ะ <laughs> คือว่าปกติบ่แม่
ปกติว่านให้มันเตะโก
ปกติเนาะ อ๋อ โดยปกติเพิ่นว่าพ่อพี่น้อยเนาะเพราะว่าทางบ้านบ่แซนบ่ได้เฮ็ดไวแบบนี้นะพ่อพี่น้อย
อยู่ที่ประเทศบ่เฮ็ดไว้มันก็บัดฝนตกกับน้ำท่วมเข้าเลยเด้เนี่ยบ่ได้ดำเลย
อ๋อ คือเราต้องกะเตรียมไว้ก่อนเนาะ
โดยว่านให้มันใหญ่ก่อนแล้วก็ตึงน้ำเลยเด้
โดยโดย ก็มื้อนี้อ่าลูกก็ซื้อข้าวมากระสอบหนึ่งเนาะ
โดยขอขอบใจ
ก็เป็นเงินของอันยาคูแหละเนาะ
โดย
ยาคูอยู่วังไทยเพิ่นก็อยู่จังหวัดพังงาแหละเนาะ โดยที่อัน อ่าสร้างสาห้องน้ำห้องในให้กับทางอัน อ่าน้องหลาน้อยเพิ่นนี่แหละเนาะ
โดย
โดย เป็นอ่าห้องน้ำได้ใช่ไหมเพิ่นเฮ็ดแล้วล่ะบ่
แล้วเลย
แล้วแล้วแล้วได้จังมื้อแล้ว
เพิ่นมาติดบานประตูเมื่อเช้านี้
อ๋อเพิ่นติดตามประตูเช้านี้ โอ้เป็นจังไดใช่เบิ่งนะบ่
ท่านได้ใช้
ยัง
<laughs> ยังอยู่ <laughs> โอ้ยเป็นจังไดเหรอ บ่กล้าบ่
ใส่กระ ใส่กระติดเมื่อเช้าท่านได้ใช้
<laughs> นึกว่าห้องน้ำใหม่แล้วบ่กล้าเนาะ <laughs> โอ้ยเนาะ น้ำก็ได้คือว่าแหล้วเนาะต้องได้โยมเนาะโยมแล้วก็หิวไปพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ก็คือว่าได้หลายอ่าท่านเนาะคอมเมนต์มาว่า โอ้ว่าแสนว่ะ คือของน้ำไก่แท้ว่ะ <laughs> ก็คือว่าอะไรเนาะก็คือแม่อ่าตั้งแม่เพิ่นว่าอะไรพ่อน้องเอ้ย เนาะอ่าเดี๋ยวเฮาก็สิถาม อ่าแม่ก็ได้เนาะแล้วก็ให้แม่ตอบคำถามให้กับทั้งพ่อแม่พี่น้องเนาะเป็นอ่าสาเหตุที่ได้อ่าเฮ็ด
โดย
ของน้ำไก่เนาะสาเหตุที่อยากเฮ็ดของน้ำไก่น่ะ
โดย
เป็นจังไดเนาะแม่
สาเหตุที่เฮ็ดทำห้องห้องน้ำไก่กันเนาะอันดินบนเฮิรนนี่มันแคบเนาะทางเข้านี่มันแคบดอนเฮิรนอยู่นี่ทางนั้นมันพัดกว้างแน่ก็เลย
โดย โดย อ๋อ
ในอนาคตกันเนาะคันหาเงินหาทองได้ก็สิได้ย้ายไปปลูกทางนั้น
อ๋อ โดย
เฮ็ดเฮ็ดเพื่อไว้ก่อนข้างหน้าโดย
เฮาเฮ็ดเพื่อเมียนเนาะว่าได้ก็เพื่อในอนาคตเฮาอาจจะได้ย้ายเฮือนไปอยู่ใกล้บ่จังซี่บ่แม่
โดยสิได้ย้ายเฮิรนไปอยู่ใกล้
อ๋อโดย โดย อ๋อ โอเคเนาะ แล้วก็เงินเนาะเงินอันที่ว่า อ่าเดือซื้อข้าวนำแน่พ่อพี่น้องเอ้ย ก็สิให้มอบให้กับทางเงินแม่เพิ่นเลยเนาะหนึ่งแสนเนาะ
โอ้
เอาไว้เด้อ
ขอบใจเนาะที่ซื้อข้าวแล้วก็เงินเนาะขอขอบใจนำแม่ผู้เนาะ
โดย โดย
ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งมีสุขภาพแข็งแรงเนาะ
โดย
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บจ้าเธอ
โดยอ่ะเมื่อกี้นี่แม่แม่ว่ามาแต่ไสก่อนไหม
มาแต่ไปนมัสการพระเจ้า
อ๋อคือคือต้องไปแบบ
ไปเจ้าวันที่
ที่ตลอดบ่ไปเฉพาะวันอาทิตย์บ่ อ๋อ เป็นจั่งใดเนาะแม่ถามความรู้สึกของแม่ก่อนเนาะไปห้องน้ำแล้วดีดีใจบ่แม่
ดีดีใจ
ดีใจเนาะ
ดีใจสุดๆเลย
<laughs> คิดว่าสิได้อยู่บ่
แต่ก่อนก็บ่เคยคิดว่าสิได้ห้องน้ำสิได้ มีผู้ใจบุญมาซอยแบบนี้บ่เคยเลยแต่กี้ก็
บ่เคยเนาะ อืม
แม่ดีใจบ่
โดย
แต่นอนไปก็ยังบ่เคยรับเคยฝันว่าสิได้แบบนี้
<laughs> มีแต่ว่าสิอะไรอาศัยเพิ่งทงไร่ทงนาไปซั่นน่ะเนาะ
โดย
<laughs> ก็คือว่าแหล้วเนาะจังใดเนาะ อันเรื่องการทำการเรียนเฮา ศึกษาไว้อยู่บ่เด้อเป็นแพทย์เป็นหมอเนาะ
จบมเจ็ดก่อน
จงมาเจอก่อนบ่
ยังอีโดนอยู่
อ๋อ ยังอีกโดนเนาะ
ยังเป็นปีเนาะ
อืม อันมเจ็ดกับอันที่ว่ากับมหกอะอยู่อยู่ใกล้กันบ่กับหม้องน้องไปอยู่หม้องเดียวกันบ่
อยู่โรงเรียนเดียวนั่นแหละต่อกัน
อ๋ออยู่หม้องเดียวกันเนาะ ปีหน้าเพิ่นคือสิได้ไปอีกเนาะบัดนี้ อันไอ้จิ
อีสามเดือนก็ได้ไป
เอ้า คือไวแท้
เอาเดินเดินเกาเขาก็เปิดเฮ็ดอีนั่นนี่
อ๋อแบบว่าเฮาเข้าโรงเรียนช่วง อ่าช่วงดำนาแล้วเนาะปกติเนาะ
โดย
ดำนาแล้วเพิ่นก็สิเข้าต่ออีกเนาะ อ๋อ โดยโดย เออเนาะแล้วก็หลังคาเฮานะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็สิมาเบิ่งเรื่องหลังคาพร้อมเนาะมื้อนี้ก็ได้ <laughs> ฟ้าฝนก็มืดมากเลยพ่อพี่น้องเอ้ย บ่ทันได้เปลี่ยนหลังคาอยู่เนาะ
ฟ้าฝนมืดมาแล้ว
โอ้มืดมาเลย
หลังคาว่าทันได้เป็นเลย
เออโดย แต่ว่าไม้นี่คือก็ยังดีอยู่เนาะแม่เนาะ
โดย
ข่าวไม้เพิ่นนี่ก็คือสิ อาจจะใช้ได้อยู่พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ สังกะสีก็เรียกว่าแสนสิมาไล่เบิ่งเนาะไล่เบิ่งว่าสิเบิดประมาณจักแผ่นพ่อพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิไปคุยกับช่างเพิ่นนั่นแหละเนาะให้เพิ่นมา อ่าเฮ็ดให้อะนะคือ ทางนั้นเพิ่นสิเปลี่ยนให้ทางหลังเลยเนาะ อ๋อสบายดีครับมาแต่ไสนี่ไผนี่ ฮะ
ตะลิน
มาดินบ่มาดินนะไผนี่นะ <laughs> เออเนาะก็ยังดีแต่ฝนบ่ตกพอพี่น้องเอ้ยมื้อมาอยู่หาฝนบ่ตกเนาะ มื้อนั้นแข่งฝนมาเลยได้มื้อนั้นแหม
โอ้
<laughs> แข่งฝนมาเลยมื้อนั้นน่ะ
เอ้าเหมือนบ่ได้ตกเลยอยู่พี่เลย
บ่ได้ตกบ่แม่
บ่
เอ่อ
เนาะเหมือนนั้นบ่ได้ตก <laughs> ก็มืดมาซื้อๆแบบนี้แล้วก็หายไป
พอมื้อที่ว่าอ่าลูกเขามามื้อนั้นเด้เขามามื้อนั้นกลับเมื่อก็แข่งฝนมาเลยไปฮอด้
โอ
ฮอดข้ามสะพานไปก็คือแข่งฝนมาเลย
แสดงว่าตกทางคุณทางพี่บ่ตกพุ่นนะ
<laughs> อ๋อไปไกลเด้นะมาแล้วกันเนาะลมพัดไกลไปพ่อพี่น้องเอ้ยทางในได้ใช่ไหมทางในเป็นจังไดเนาะ
โอ้ย
กัน
อ่าไม่นะไม่เด้คือ
ไม้น่ะคือกัน
คือการบ่
ไม้นี่อาจจะบ่ได้เป็นดอกคือยังดีอยู่ด้วย
เนาะ เอ่อไม้อันนี้ฮะอ่าเลื่อยไม่ใช่เองบ่หรือว่าอะไรได้เอง
ไม้อันนี้น่ะ
โดย
โดยเลยแต่กี้พุ่นไม้แต่กี้แต่นั้น
อ๋อ
ไม้หลังคาเฮิรนเฮิรนมูนเฮิรนเฮิรนมูนตะกี้ถ้าข้าวแม่ย่างละแม่อันเพิ่นเพิ่นบัดนี้เพิ่นอันม้างเฮิรนแล้วละคอเอาน้ำพี่น้องนะเด้ของไม้ของแม่เฒ่าแม่เฒ่าโทษแต่คำแม่เฒ่าโทษย่าง
อ๋อ ว่าหลายปีพอสมควรเนาะ
ตายแล้ว
<laughs>
ไปจนไปสองเซนคนแล้วไม้นี่นะ
เนาะ
แม่เฒ่าก็ตายแล้วบัดนี้แม่เจ้าของอีกก็ยังได้ตายไปอีกแล้วปีสองเซนแล้วไม้หลัง
หรือว่า อ๋อ แต่ว่า แต่หล่นแล้วจ้ะเนาะ
เออ
ไม่แต่ข้าวเพิ่นเลื่อยเอาแต่กี้เพิ่นแหละนี่ก็เนาะ จะเป็นไม้จิกบ่จักเนาะหรือว่าไม้อิหยังเด้เนาะ
อาจจะเป็นไม้จิก
ไม้จิกเนาะถ้าไม้จิกนี่ทนได้ไม้จิก เออเอาไปน้อง เป็นจังได๋อันคุเด้มีอยู่บ่คุอ่ะ พอได้ตักน้ำเข้าไป
คู่กะ <laughs> มีหาบเดียวหาบตักน้ำใสน้ำกิน
เออเอาไปหน่อย
มีมีกระทางสีนี่แหละ
ด้านหลังว่าอะไรเนาะ <laughs> เอาเลยเรื่องของแม่ได้สายเป็นจังไดเนาะแม่
แม่ดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นนะบ่
โอ้ยเจ็บกะ ลดลงอีกแล้วตัวสามสิบนะ
ลดลงอีกแล้ว
แต่ว่ามาหิ้วน้ำเมื่อเช้านี่มาเจ็บเอว
อ้าวเนาะ
หิ้วน้ำแล้วเจ็บเอว
โอ้เนาะก็ระมัดระวังเอาได้แม่บัดนี้
เจ็บเอวกับโดย โดยมันเป็นหยังกับเจ็บแอวกับธรรมดาเนาะเราไปเฮ็ดหนักโลด
โอ้ เนาะก็ ให้ลูกกันแหน่ช่วยเวียกช่วยงานไปก่อนช่วงนี้
แต่น้อยไปอันนั้นไปซื้อน้ำมันเห็นรถ
อ๋อ
รถรถจักรเข้าไปอัน
ก็เลยก็เลยเฮ็ดเองเนาะ
โดยก็เลยเฮ็ดเอง
อ่าน้องคนนี้ได้จ้ะ
ไปขุดจิล้อให้นก
คือจิรอ
บ่มีน้ำสายเลยหิ้วขึ้นเองแล้วอ้าวอ่ะ
โอ้ลูกผู้ชายผู้ชายเพิ่นลูกผู้ชายเพิ่นมาจังได๋บ่เห็นจักเทื่อเนาะ
โดยจะไปลิ้น
ไปไถนาซอยเขาได้หมูนี่
เฮ้อ
อยู่แต่หน้านั่น ไปเห็นไถนา
ไปแหก ไปเฮียนไถหน้า
ไปเฮียนไหนนะโอ้เป็นจังได๋ซะอาการเพิ่นได้ซะ ที่ว่าเพิ่นเป็นน่ะแม่
อาการเพิ่นน่ะ ก็ธรรมดาได้ตอนนี้บ่บ่ได้เป็นอีหยัง ยังบ่มีอาการอ้อ
อ๋อปกตินี่เพิ่นสิเป็น
ปกติ
เป็นให้เห็นลูกบ่
คันเวลามันอันเวลามันเมิดเลิศแล้วมันสิเมยดอกมันไข้มันไข้ดอกมันไข้แล้วก็เมย
เอ่อ
เมยบ่กินข้าวได้คันอาการเพิ่นน่ะนะคันเพิ่นเมิดเลิศนะ
อาการเพิ่นอาการเพิ่นเริ่มบ่
โดย
โอ้แบบคือเพิ่นเพิ่นเคยใช้เลือดบ่แม่
กินข้าวค่ะเพิ่นกินข้าวอยู่บ่เป็นหยัง เฮ้ย
เคยบ่ อ๋อ
แต่เวลาเพิ่นอยู่ดีเพิ่นก็ไปหาเฮ็ดซอยนะคะเนี่ย
ไปตลอดเนาะบ่ได้อยู่เฮือนจักเทื่อบ่พี่น้องเอ้ยตั้งแต่มาเนาะ
ตลอด
<laughs> แบบเพิ่นมักไปเนาะว่าได้ก็เนาะ
เออ
เออเพิ่นก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานช่วยได้แหละบ่แม่
เห็นหมู่ ได้อยู่เห็นหมู่ขับรถมันก็ไปเห็นขับน้ำเขา
เอ่ อแต่ว่าเฮ็ดเวียกนี่สิบ่มีความเสี่ยงบ่แบบว่า อ่า
ก็มีความเสี่ยงเมื่อยไหวได้
ในโลกของเพิ่น เมื่อยไวเนาะ
เมื่อยไหว
บ่คุ้มอย่าเฮ็ดนะเฮ็ดบ่อย่าเฮ็ดแล้วก็แล้วอย่ามัน
คุมบ่ได้มันเมื่อย
อ๋อ แบบตามใจเพิ่นเนาะว่าได้ก็เนาะ
ตามใจ ตามแต่มันคิด
<laughs> เออ คือว่าแหล้วเนาะเบิ่งกันไปช่วยกันไปเนาะมีหยังก็ ส่วนชู้พ่อแม่ได้เจ้าก็ มีหยังก็
แม่ดีขึ้นแล้ว
โอ้เนาะดีใจนำแม่เอ้ย
เออ
เจ้าก็ยังสิคือสิยังบ่แข็งแรงปานใดเนาะ พักผ่อนหลายๆเด้อกินข้าวหลายๆเด้อ
มืดมือบ่อยากข้าว้
<laughs> โอ ยเนาะ นั่นแหละจังเมื่อยน่ะ
ถ้าได้ข้าวหนมไข่ก้อนนึงก็แล้วข้าวมืดมือ
กินกินข้าว หลายกินอิ่มๆจังบ่เมื่อย
มันบ่เยอะ
มันบ่ยาก <laughs>
บ่ยาก
โอ้ยเนาะ มื้อหนึ่งกินจักเทื่อสามเทื่ออยู่บ่กินข้าว
มื้อก็บ่ฮอดมื้อก็กินข้าวเที่ยงกับข้าวแลงบางมื้อก็กินข้าวเช้ากับข้าวแลง
<laughs> กิน กินมายิบมาย่อยเนาะ อืม
ข้าวเที่ยงก็บ่ได้กินเลยบางทีมันบ่ยากแล้วก็บ่กิน
แต่มีแนวอยากกินแซ่บๆอยู่บ่นี่มีหยังฮะ
จักสิคิดสิ
<laughs> อยากกินอยู่บ่แนวแซ่บๆอยากกินหยัง
กินกินยังก็แล้วไปหมด
กินหยังก็แล้วไปอย่างง่ายๆเนาะว่าอะไรกันเนาะ
กินขนมก้อนนึงก็แล้วนมฟอ้งนึงก็แล้วคันมันหิว
<laughs> โอ ยเนาะ เห็นว่าจะว่า ได้กินอยู่บ่รับซีรับไข่น้ำหมู่
ได้กินอยู่
ได้กินอยู่เนาะ
ยามไปงานเนาะยามไปงานซอยเวกเขาเจ้าได้กิน
<laughs> อืมแบบเป็นพวกอาหารทะเลนี่เจ้าก็กินได้บ่ พวกปลาหมึกกุ้งจังซี้
กินได้แต่ปลาหมึกกุ้งกินบ่ได้
กุ้งกินบ่ได้
แพ้กุ้ง
แพ้กุ้ง
แพ้กุ้งบ่นี่
กินแล้วก็เป็นตุ่ม
โอ
หาย้ใจยาก
ย โหแพ้กุ้งอีกพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อ
ปลาหมึกกินได้
ปลาหมึกกินได้แต่ว่า กุ้งนี่กินบ่ได้เนาะ เอ่อเจ้าได้ชะละชื่อจังไดก็ลืมแล้วว่าลืมเลยนี่
บอกดูน้อง
น้องวันเนาะน้องวันแล้วจ้ะเจ้าอยากกินหยังล่ะ
กิน ว้าวได้ไหม
เอาเบิ่งคือกัน <laughs> โอ้ยเนาะ อ่าสันเนาะถ้าว่ามีโอกาสเด้อรอบหน้าบ่าวสิซื้อมาให้กินเด้อ
เลย
<laughs> เออเนาะพี่น้องเฮาก็อยากให้เพิ่นกินแนวแซ่บๆเนี่ยเนาะบ่ได้แข็งแรงพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> เออเอาก็มีแต่ว่าสิประมาณนี้แหละแม่เอ้ยเนาะ
โดย
เรื่องอันพยาธิพะเยาของแม่ก็เริ่มดีไข้แน่ขึ้นแล้วเนาะ
โดย
จังไดก็ขอให้แม่หายดี เนาะแม่เนาะบัดนี้เนาะ
โดย
ยังต้มกินอยู่นำทางใหม่กันเนาะ
ต้องกินกินยังบ่นั้นของยังบ่หายคาดคาดเลย
เอ่อยังบ่หายขาดก็มีแต่ว่าเราต้มกินไปเรื่อยๆเนาะ
โดยยังคลำ
ได้ยินเพิ่นว่าถ้าว่ากินหลายคือว่าสิบ่ดีทางตับเพิ่นว่า เกี่ยวกันอยู่บ่แม่
ก็ได้ยินอยู่เพิ่นเว้าให้ฟัง
เกี่ยวกันอยู่บ่แม่
ก็บ่ฮู้ ก็กิน
ก็บ่ฮู้เนาะแบบว่าทาง
โดย
คือตามบ้านเราเนาะคือแบบเพิ่นกินแบบคือแต่ว่าหางไม้คนละชนิดบ่เนาะ
จังว่าแล้วธรรมดาบ้านเฮานี่คันหาไม้ขุดในหากในดินนี่บ่เป็นหยัง
เนาะคือสิแบบตามที่ทั้งทั้งบ่เฒ่าว่าใจก็ยังเคยกินแบบอ่าต้มหางไม้กินตลอดอะนะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นบ่บ่ต้มน้ำเปล่ากินได้ล่ะมีหางไม้ใส่ตลอดเนาะ
โดย
เอ่อหรือว่าเป็นหางไม้เป็นบางชนิดเนาะ
มันเป็นบางชนิด
ก็สิมีส่วนแบบนี้พ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ย เอาอย่าจังไดก็ดีอกดีใจนำครอบครัวของแม่เนาะก็เริ่มอ่าดีไปเรื่อยๆเนาะแม่เนาะ
โดย
เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ
ดีแล้ว
<laughs> เลย
ต้มกินเบิ่งประมาณให้มันหมดจักสองเดือนให้แบบว่าบ่อยากให้มันกลับคืนน่ะนะ
อืม
ให้กินให้มันคาดคาดกว่า
อ๋อ อ๋อแบบตั้งแต่มื้อนั้นแม่ก็บ่ได้ไปกวดเบิ่งอีกบ่
บ่มันไข้แล้วก็บ่ไป
อ๋อ
มันก็ดีขึ้นดีขึ้นเฮาก็กินแล้วเฮาก็รู้สึกเนาะแม่นว่ากินรู้สึกมันดีขึ้นดี
รู้สึกว่าดีขึ้นเนาะ
ดีขึ้นนับมื้อนับมื้อรู้สึกในโตเด้
อ๋อ บางท่านเขียนมาว่า อาจจะบ่แม่นก้อนเนื้ออิหยังน่ะเพิ่นว่าเพิ่นเป็นซีสต์บ่เพิ่นว่า อาจสิเป็นซีสต์เนี่ยเพราะว่าซีสต์นี่เพิ่นว่าถ้าเรากินทางไม้มันสิสลายไปเลยหั้นนะ
โอ้
ถ้าว่าเป็นก้อนเนื้อมันสิบ่บ่สลายเด้
โดย
อันคันซีสต์นี่เราเรากินทางไม้ถึกแล้วมันสิสลายหรือว่าแตกไปเลยหั้นนะนี่เพิ่นเว้าจั่งซี้
สลาย โดย โดย
อ่าทางพ่อแม่พี่น้องเพิ่นคอมเมนต์มาเนาะ
โดย
อืมโดย นะซะเนาะ
โอ้ยภาษา
เดี๋ยวว่าสิอันสิสิพาไปอันพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเนาะไปเบิ่งห้องน้ำพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าสินั่นส่ำใดแต่ว่า ก็เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งในเรือนเพิ่นก่อนเนาะ
โดย
อ่ะพวกฝนตกนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เจ็บเจ็บสิป๊บป้าป๊บป้ามาเซได้แบบนี้ได้พอดังคือพื้น
<laughs> ว่าหลังเนาะ
งานนะ
ใครใครกลัวบ่นั่นอยู่เนาะ
เอาไปเบิ่งแล้ว
โอ้โทษเด้อ นี่เนาะเนาะมองที่อยู่ที่นอนเพิ่นก็โอ้ยเนาะ <laughs> อยู่แบบนี้แหละพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้ เนาะ เป็นฮู้จงโปงจงเป้งอยู่พี่น้องเอ้ย
โหจีโฮแล้ววันนี้
<laughs> โอ้แสดงว่าไม้ยังดีเบิดเนาะ
โดย
ไม้นี่บ่มีปัญหาเลย มีแต่สังกะสีเท่านั้นเนาะ
โดย
โอ้ฝนตกพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ข้างคันโฮมได้นี่ <laughs> ฝนตกโอ้ยใครแต่ว่าบ่แห้งปานใดเนาะเป็นฝอยๆนี่แหละ อ๋อ อันนี้ก็สิเป็นอ่า น้ำก๊อกเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้คักขนาดเลยพ่อพี่น้อง เพิ่นก็บ่ทันได้ปลูกเนาะ บ่ทันได้ปลูกอ่าหยังใส่ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ โอเคโอเค เดี๋ยวว่าใช้สิโยมมันก่อนเนาะว่าสิออกแห้งส่ำใดบ่นี่ อืม ยังออกแห้งอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย คักแล้วเนาะ ขอกเป็ดขอกไก่เพิ่น ไก่แท้ว่ะ <laughs> ออกน้ำไก่แท้ว่าแท้ เนาะ โอ้ อย่างงามเลยพ่อแม่พี่น้อง มาอีกมื้อนี้แห้งงามกว่าเก่าเนาะของงามก็ได้ แล้วแล้วอันนี้ สำเร็จ เงียบห้อย อ่าตัวพ่อแม่พี่น้องเลย ฮึบ เนาะ โอ้ สะไว้เป็นอย่างดีเลยพ่อพี่น้องเลย ยังบ่ทันได้ใช้อยู่เพิ่นว่าเนาะ โอ้คักเลยคักเลยสะอาดสะอ้างดีพ่อพี่น้องเลยเนาะ นี่ อ๋อ พอดีพ่อพี่น้องเลย สิใหญ่สิใหญ่ก็บ่ใหญ่สิน้อยก็บ่น้อยเนาะพอดี พอดีตะม่อมอยู่เลย ครับเลยพ่อพี่น้อง ฮะ อันนี้ก็สิเป็นสังกะสีเนาะเพิ่นเฮ็ดใส่ โอ้ อันนี้ก็เป็นสีทอเมียนบ่พี่น้องเอ้ย ทอเมียนในอนาคตเนาะเผื่อว่ามีไหลมีหยังนี่แหละเนาะเพิ่นก็ได้เพิ่นก็จังสิได้อัน อ่าเอามาต่อใช่นี่พ่อพี่น้องเอ้ย อ๋อ นี่เนาะ กอก เปิดปิด อย่างดีเลยพ่อพี่น้องเอ้ย อันนี้โอ้ ท่อนี่เดี๋ยวว่าแสนสิแนะนำ อ่าทั้งแม่เพิ่นมาบางเมียนเนาะ ยันงัวยันหยังมาอะไรไปเหยียบท่อนี่แตกงานเข้าเลยเด้เนี่ยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ย นี่เนาะแต่ว่าเพิ่นมีถ้าว่าเพิ่นมีหัวหน้าครอบครัวเนาะทางแม่เพิ่นบ่เป็นหยังก็พอได้ให้เพิ่น เนาะ เอาสิอ่าบอกให้เพิ่นเอาดินมาหยังมาถมเช่นนี้ก็อาจสิบ่เป็นหยังพ่อพี่น้องเอ้ย ถมดินคูนดินเมียนเนาะ เออ ประมาณนี้แหละพ่อพี่น้องเอ้ย ยังเหลือ <laughs> อ่ายังเหลือแต่เรื่องเงินสังกะสีเฮือนเพิ่นเนาะบัดนี้พ่อพี่น้อง เฮือนเพิ่นก็ ถ้าว่าเพิ่นตกแบบนี้ก็คือสิบ่ฮู้ว่าปานใดดอกพี่น้องเอ้ยถ้าว่าตกค่อยๆแบบนี้เนาะถ้าว่าตกแห้งพุ่นพี่น้องเอ้ยตกแห้งๆนี่ หัวแห้งเพิ่นว่าถ้าว่าตกแบบ ตก <laughs> โอ้ยคันห่มเพเลยนี่ โอ้ยเนาะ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  คันห่มกับเพเพราะคันห่มบ่พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยนี่เนาะ นี่ ถ้าว่าตกซำนี้น่ะบ่ฮู้ว่าพี่น้องเอ้ย หลังคาเพิ่นน่ะเนาะ สองซัวสามซัว อ่า เดี๋ยวสิให้ทางสร้างเพิ่นมาเบิ่งนำกันคันแบบนี้ว่าสิไล่บ่เป็นบ่พี่น้องเอ้ย เนาะ งามคักขนาดเลยพ่อแม่พี่น้อง โอเคเนาะพ่อพี่น้องเดี๋ยวว่าจะสิหาถ่ายเนาะตอนฝนตกให้กับทางพ่อพี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะอันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศเนาะเวลาฝนตกอ่าอยู่เรือนของ น้องหลาน้อยเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย เนาะ อันนี้ก็อ่างเลยพ่อพี่น้องเนาะอ่างเป็นไหนาได้อยู่นี่ โอ้เวลาฝนตกฝนดินก็สิเป็นประมาณนี้พ่อพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ โอ้ห้องน้ำมันก็อยู่ปุ๊ เออโดน นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะเดี๋ยวเราสิขึ้นไปเบิ่งเนาะ อ่าฝนก็ตกแห้งแห้งเนาะเป็นจั่งใดเนาะหัวแบบใด กลางคันห่มเลยบ่แซนก็ได้ นี่รถบ่แซนก็ตากฝนอยู่นี่นะเนาะ <laughs> โอ้
เห็นหน้านี่เอ้ย
<laughs> สบายดีอยู่ครับ
สบายดีนะลูกยกมือ
สบายดี
โดยเฮ็ดหยังกันนี่
คือนก
เกลือนุก <laughs> โอ้ยเกลือนุกเอามาใช้นี่น่ะ
ขึ้นอ่ะ
ฮะ
ขาว
ขึ้นเอากกพร้าว ว้าอะไรจะขึ้นได้นี่สูงก็ได้กกพร้าวก็ได้ <laughs> ลูกเพิ่นบ่นี่น่ะ
โดย
เลิกเลย
เอ่อ เอามาจากโตนี่น่ะ
แบ่งกันแล้วเอามาห้าโต
แบ่งแบ่งกับหมู่บ่ <laughs> โอ้ยเนาะพี่น้องเพิ่นก็มักไปแบบนี้เนาะแต่พอมายามใดก็บ่เห็นอยู่เรือนจักเทื่อเนาะ <laughs> เอาหยังเกลือมานี่
พี่ล้อ
อาจิรอ
นะ
อืม เออเนาะ <laughs> โอเคเนาะสิไปเบิ่งฝนก่อนพี่น้องเอ้ยเป็นจั่งใดรั่วอยู่บ่ฝนตกตั้งโดนได้นี่
เด็กกระสาบ
โอ้ <laughs> โอ้ยเนาะ ไผคือเปิดไฟบ่ได้ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ตอนนี้ก็เข้ามาเบิ่งเนาะ อ่าถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเห็นสดๆกันเลยพ่อพี่น้องเอ้ย เนาะ อ่าเรื่องของน้องหลาน้อยเพิ่นนี่เนาะนี่เอากระซ้ำมาตู้เอาจังซี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ย ว้าเนาะ <laughs> ฝนหัวนี่ ย่อยลงมาปอกๆพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้หนึ่งกระซ้ำสองกระซ้ำเนาะ อันนี้ทางเข้ามากินนี่ก็เปียกบ่นี่อยู่นี่ก็ ฮะ น้ำยังชานี่
น้ำเจ๊น้ำเจ้านั่นน่ะ
เออ โดย เอากระซ้ำตรงเวียนอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> ทางทางหม่องนอนน่ะหัวคือกันบ่ หัวคือกัน เออ <laughs> โอ้โดยโดย นี่ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ มืดในจังหน่อยเด้อเนาะ ก็โอเคเนาะพ่อพี่น้อง <laughs> ตอนนี้กับฝนตกพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยเนาะแสงก็หลังจากที่ได้สัมภาษณ์เนาะสัมภาษณ์อ่า แม่กงเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะแม่เนาะแม่ของน้องหลาน้อยเป็นที่เรียบร้อยเฮาก็มานั่งหลบฝนตัวนี้พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> งัวงัวก็มาเข้าเข้ามาหลบฝนอยู่ตารางพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ยฝนตก ฝนตกลิ้นมื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะก็เข้ามาผู้เดียว โอ้ก็เข้ามาเบิ่งห้องน้ำของ น้องหลาน้อยเพิ่นมื้อนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วเนาะ สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยพ่อน้อยก็ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบคุญขอบคุณในครูอยู่พังไทยเนาะ อ่าเพิ่นก็อยู่จังหวัดพังงาต้องกราบขอบคุญขอบคุณหลายหลายเด้อเนาะที่ช่วยเหลือแบ่งปันนะครับครอบครัวของน้องหลาน้อยเพิ่นเนาะ และก็จุดประสงค์ที่ว่าแสงเข้ามามื้อนี้เนาะเฮาก็สิมาเข้ามาไล่เบิ่งเนาะ เข้ามาไล่เบิ่งหลังคาเรือนเพิ่นนี่แหละพ่อน้อยเนาะ ว่าสิเบิดประมาณเท่าใดหั้นนะเนาะก็คือตอนนี้เฮาก็บ่ทันได้ไล่เนาะสิใช้เวลาแหน่จักหน่อยเนาะเฮาก็สิได้อ่า ขอจบคลิปขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วก็เฮาสิไล่เบิ่ง อ่าเรื่องหลังคาของน้องหลาน้อยเพิ่นแล้วก็เป็นจังไดเฮาก็สิได้เสนอให้กับทางอ่ายายครูเพิ่นเนาะที่เพิ่นสิช่วยนั่นแหละเนาะว่าสิเบิดจักแผ่นจักแผ่นก็ อ่าลองติดตามกันไปพ่อน้อยเนาะว่าสิเบิดเท่าใดเดี๋ยวว่าแสงก็สิเข้ามาเรื่อยๆอยู่ดอกเนาะเพราะว่าหลังคาเพิ่นก็ตอนนี้ก็ คือว่าแหละพ่อน้อยเนาะ ถ้าว่าเพิ่นตกตกค่อยแบบนี้น่ะบ่รั่วเพิ่นว่าถ้าว่าแรงอีหลีอะจั่งรั่วเนาะอันตารางอันหลังคาเรือนเพิ่นก็ได้อ่าทางยายครูเพิ่นก็เลยตัดสินใจ เปลี่ยนให้เบิดเลยเนาะถ้าว่าเราสิม้างม้างเปลี่ยนเฉพาะอ่าตัวที่รั่วเนาะตัวที่รั่วก็มันก็คือสิแบบอ่ามีผลกระทบกับทางอันตัวที่บ่รั่วคือกันน่ะนะพ่อน้องเอ้ยถ้าว่าเราขึ้นไปม้างไปแง่มันแหละมันก็สิรั่วไปนำกันเลยเนาะก็เลยทางยายครูเพิ่นก็ได้ตัดสินใจเนาะเปลี่ยนให้น้องทางหลังเลยบัดนี้พ่อน้องเอ้ยก็ดีอกดีใจนำครอบครัวของเพิ่นหลายหลายเนาะโดยแล้วก็เรื่องอ่าของแม่เพิ่นพร้อมเนาะเรื่องของแม่เพิ่นก็ถือว่า เป็นข่าวดีอีกข่าวดีหนึ่งเนาะเรื่องของอ่าแม่ของน้องหลาน้อยเพิ่นก็เนาะก็คือเพิ่นไปกวดเบิ่งอ่าบ่ครบแล้วพ่อน้องเอ้ยเนาะบ่ครบทางอันก้อนอ่าสิเอิ้นว่าก้อนเนื้อก็คือว่าซีสต์จั่งใดก็บ่รู้ว่าซั่นครับพ่อน้องเอ้ยเนาะเพิ่นอาจสิเอิ้นซีสต์ก็ได้เนาะเพราะว่าอ่ามันสลายไปพ่อน้องเอ้ยเนาะเรากินรากไม้รากยาก็มันสลายไปเลยเนาะแบบบ่เห็นเพิ่นไปกวดอันนี้มันก็บ่พบหั้นนะพ่อน้องเอ้ยก็ดีอกดีใจนำแม่หลายหลายเนาะเพิ่นก็ทำถึงรางวัลที่หนึ่งเพิ่นว่าพ่อน้องเอ้ย <laughs> บ่อยากฟ้อนอยู่โรงหมอพู้นแหละเพิ่นว่าป๊าบ่แซงก็เข้าใจความรู้สึกเพิ่นเนาะโดย <laughs> ก็จั่งใดก็ขอให้แม่หายดีไวๆเนาะให้ดีให้เซาไวๆเนาะขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่กับลูกกับเต้าไปโดนๆเนาะโดย <laughs> ถ้าให้เพิ่นเซาพู้นแหละเนาะเราก็สิไปไล่เบิ่งเรื่องสังกะสีเนาะโอ๊ยงัวนี่ก็ได้ <laughs> ตื่นบ่แซงก็ได้เนาะโอ้ยเพิ่นมาส้นพลน่ะนะพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะก็ต้องขอขอบคุณขอบใจทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมและก็บ่กดข้ามโฆษณาบ่แสงไปเนาะสำหรับคลิปนี้บ่แสงก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดี